สวัสดีค่ะ เล่มนี้คือเล่มสุดท้ายของ My Morning Routine แรงบันดาลใจจากหนังสือสามเล่มแล้วนะคะ เล่มเนี้ยมันจะเน้นย้ำการสร้างกิจวัตรการดูแลตัวเอง เป็นเล่มที่ทำให้เราตระหนักรู้ชีวิตในช่วงเวลาที่เราแบบ เซ เซมากถึงมากที่สุด พอเรามีรูทีนเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย สามารถทำมันได้สำเร็จในแต่ละวัน และยังทำให้เราอ่ะอยู่กับปัจจุบันด้วย เดี๋ยวพอเราสรุปเนื้อหาใจความให้เพื่อนๆจบแล้วอะนะคะ เราจะแชร์ว่ามันมีประโยชน์กับเรามากแค่ไหนในช่วงเวลาที่เรียกว่าโลกพังในวัย สามสิบแปด อะค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรามารู้จักคำว่า HONJOK กันก่อน HONJOK เนี่ยเป็นศัพท์ยอดนิยมในเกาหลีใต้ เหมือนกับคำว่า โอฮิโตริซามะ ที่แปลว่าตัวคนเดียวในภาษาญี่ปุ่น HONJOK คือผู้ที่สมัครใจจะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข โดยมักจะเลือกทำกิจกรรมต่างๆตามลำพัง และใช้ความอิสระของตนให้เป็นประโยชน์สูงสุด บ้างก็เลือกที่จะไม่แต่งงาน และใช้ชีวิตตามลำพังในแบบที่ตนต้องการ เห็นได้ชัดว่าเกิดจากสถานการณ์แวดล้อมในเกาหลีใต้ เป็นช่วงเวลาแห่งความสับสนท้อแท้ของคนหนุ่มสาวเกาหลี หลังจากต้องต่อสู้กับเศรษฐกิจที่ซบเซาเป็นเวลาหลายปี รวมถึงการขาดโอกาสทางอาชีพการงาน และการขยับสถานะทางสังคม ทำให้ท้อแท้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องใช้ชีวิตตามวิถี HONJOK การอยู่คนเดียวนั้นเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจ บางคนชอบอยู่ตามลำพัง พวกเขารักและเห็นคุณค่าของการมีเวลาและพื้นที่เป็นของตนเอง แต่หลายคนก็มีปัญหากับการอยู่คนเดียว พวกเขาต้องการความรู้สึกอบอุ่นใจจากการมีผู้อื่นอยู่ด้วย กุญแจสำคัญจึงอยู่ตรงที่ การอยู่ลำพังหรืออยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่เราเลือก แต่ความเหงาไม่ใช่ ความเหงาคือการขาดสัมพันธภาพ ไม่ใช่การขาดผู้คน คุณอาจรู้สึกเหงาอย่างรุนแรงได้ แม้จะมีคนอื่นอยู่รอบตัว คนที่เหงาบ่อยๆ จึงบอกว่าพวกเขาแวดล้อมด้วยผู้คน แต่กลับรู้สึกเหงาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในทางตรงกันข้าม แม้จะอยู่คนเดียว คุณก็รู้สึกว่าตนเองมีสัมพันธภาพ และได้รับการสนับสนุนจากคนอื่นๆได้ เมื่อรู้ว่ามีคนคอยค้ำจุน คุณจะรู้สึกดีกับการอยู่ตามลำพัง ดังนั้นคุณก็สามารถพึงพอใจในตนเอง มีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็น และการอยู่กับตนเอง จนไม่รู้สึก เหงาเวลาอยู่คนเดียวก็ได้ ทีนี้เราจะรับมือกับความเหงาอย่างไร เราต้องแสวงหาและสร้างสัมพันธภาพทางสังคม และเรียนรู้การสร้างสัมพันธ์กับตัวเองให้ดีขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องติดต่อกับผู้คนมากมาย เพื่อให้รู้สึกเหงาน้อยลง เช่น เพิ่มความมั่นใจด้วยการเรียนรู้ที่จะพัฒนาปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือทำความรู้จักกับคนที่มีนิสัยคล้ายคลึงกันทางโซเชียลมีเดีย เพิ่มปฏิสัมพันธ์ทางสังคมด้วยการสมัครคอร์สเรียน ทำงานอาสาสมัคร พบปะผู้คนใหม่ๆ ในขณะเดียวกัน การช่วยเหลือผู้อื่นก็ช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้น หรือไม่ก็หาสัตว์เลี้ยงค่ะ มาบำบัดความเหงา เรียนรู้ที่จะชอบกับการอยู่กับตนเอง โดยให้ความเมตตาต่อตนเอง หรือการยอมรับตนเอง ทีนี้เรามาเข้าใจวิถีชาวHONJOKกันนะคะ วิถีชาวHONJOKคือปฏิเสธแรงกดดันจากสังคมและความคาดหวังให้ต้องแต่งงานและมีครอบครัว เฉลิมฉลองความเป็นปัจเจกบุคคลมากกว่าความเป็นกลุ่ม มีความสุขกับการใช้เวลากับตนเอง มุ่งเน้นที่การทำให้ตนเองรู้สึกเติมเต็มเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าไกลกว่าการยอมรับและการเห็นชอบจากสังคม อาจเป็นไปได้ทั้งคนที่ชอบสังคมหรือคนที่ชอบอยู่ตามลำพัง แต่สามารถมีความสุขกับการอยู่กับตนเองได้ เข้าใจคนอื่นดีขึ้นเนื่องจากได้ใช้เวลาพิจารณาไตร่ตรองด้วยตนเอง วิถีชีวิตแบบตัวคนเดียวได้รับการพิสูจน์แล้วว่าส่งผลดีต่อการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมในจิตใจมนุษย์ ดังนั้นผู้โดดเดี่ยวหลายคนที่ประสบความสำเร็จและมีส่วนร่วมในการทำให้โลกนี้ดีขึ้นอย่างมาก หลายคนบอกว่าความสำเร็จของพวกเขามาจากการอยู่แยกจากคนอื่น พวกเขาได้ค้นพบครั้งยิ่งใหญ่และพัฒนาไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆ โดยการซึมซับความรู้จากหนังสือสะสมความคิดและใคร่ครวญ โดยปราศจากการรบกวนสมาธิจากคนอื่น เช่น เซอร์ไอแซค นิวตัน ไปจนถึงอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์กล่าวว่า จงเป็นผู้โดดเดี่ยว แล้วคุณจะมีเวลาครุ่นคิดค้นหาความจริง มีความอยากรู้อยากเห็นที่บริสุทธิ์ และทำให้ชีวิตตนเองมีคุณค่า ยิ่งอยู่คนเดียวโดยไม่รู้สึกเหงาได้นานเท่าไหร่ ความเชื่อพื้นฐานที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของคุณก็จะเปลี่ยนไปมากเท่านั้น เส้นทางของเซลล์ประสาทและระบบความเชื่อคุณจะเปลี่ยนไป ทำให้มองเห็นว่าเวลาอยู่คนเดียวนั้นเป็นประสบการณ์เชิงบวกไม่ใช่เชิงลบ เมื่ออุทิศเวลาให้กับการอยู่คนเดียวอย่างเพียงพอ คุณจะรับรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของตนเองได้ดีขึ้น และยังได้พัฒนาความสามารถในการรับฟังผู้อื่นด้วย การผสมผสานกันระหว่างการรู้เกี่ยวกับตนเอง self knowledge และการรู้จักตนเอง self awareness ร่วมกับทักษะการรับฟังและเข้าอกเข้าใจผู้อื่นที่ละเอียดยิ่งขึ้น สามารถเป็นฐานที่แข็งแกร่งให้กับการสร้างสัมพันธภาพที่ลึกซึ้ง นอกจากนั้นยิ่งตระหนักรับรู้มากขึ้นว่าตนเองเป็นใครและต้องการอะไร คุณก็จะยิ่งรู้ได้ว่าคนประเภทไหนที่เข้ากับตนเองได้มากกว่า อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องพัฒนาความสัมพันธ์ที่สนับสนุนเราให้อยู่ในสภาพดีที่สุด เราทุกคนเข้าใจความหมายของการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอย่างครอบครัว มิตรสหาย หรือทีมงานเป็นอย่างดี ความต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งและสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ เป็นรากฐานส่วนหนึ่งของธรรมชาติมนุษย์ เราเป็นสัตว์สังคม แต่อย่างไรก็ตาม เผ่าหรือกลุ่มที่เราเป็นส่วนหนึ่งนั้น อาจเป็นสิ่งชั่วคราวหรือไม่ยั่งยืน ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสม่ำเสมอ และยืนยาวที่สุด คือความสัมพันธ์กับตัวคุณเอง ทีนี้เราจะมาพูดถึงการแต่งงานกับตัวเองนะคะ Sologamy การแต่งงานกับตัวเองเนี่ย เป็นการเฉลิมฉลองการยอมรับตัวตนด้วยความเมตตา เป็นพิธีการอันเป็นสัญลักษณ์ของการอุทิศตนและประกาศอย่างภาคภูมิใจว่า คุณเพียงพอแล้วในแบบที่คุณเป็นในการอยู่ตามลำพัง โดยมีคำสาบานว่าจะเคารพตนเอง เชื่อในตนเองและเมตตาต่อตนเอง เป็นการแสดงออกถึงความรักตนเอง เป็นการถนอมรักษาตัวตนของคุณ เป็นสิ่งที่เตือนให้ระลึกว่าคุณสามารถรู้สึกเติมเต็มและมีชีวิตอันเปี่ยมด้วยความหมายโดยไม่ต้องมีความสัมพันธ์แบบโรแมนติก หัวใจของการแต่งงานกับตนเองก็คือ การมองเห็นว่าการจะมีความสุขอย่างสมบูรณ์ เมื่ออยู่เพียงลำพังนั้นเป็นไปได้ สิ่งสำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงมุมมองพื้นฐานของเรา ไม่ให้เห็นว่าการใช้เวลาตามลำพังเกี่ยวข้องกับการขาดบางสิ่ง หรือการอยู่โดยปราศจากผู้อื่น แต่ควรคิดในแนวทางที่ว่า นี่คือการอยู่กับตัวเอง จึงเป็นความเติมเต็มมากกว่าการขาด การลงทุนเวลาเพื่อวิเคราะห์ใคร่ครวญตนเอง ซึ่งพัฒนาสู่การรู้จักตนเองและความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จะช่วยให้คุณประหยัดเวลา เพราะจะเข้าใจชัดเจนขึ้นว่าสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไร แล้วจะได้ลงทุนเวลาไปกับสิ่งนั้น คุณจะตัดสินใจได้ว่าตัวเองต้องการมีส่วนร่วมกับโลกนี้ในระดับใด จุดใดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสูญเสียตนเอง และความสมดุลนั้นอยู่ตรงไหน ศิลปะแห่งการรู้จักตนเองจะช่วยเรียกพลังของเรากลับคืนมา แล้วส่งพลังนั้นไปยังที่ที่เราจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนสูงสุด คุณเป็นผู้นำชีวิตและพื้นที่ตนเอง งานไม่ใช่สิ่งที่เป็นผู้นำคุณ คุณต้องตั้งใจเลือกเส้นทางต่างๆ และปรับเปลี่ยนชีวิตอย่างมีจิตสำนึก และเป็นอิสระพร้อมกลับคืนสู่ที่นั่งคนขับอีกครั้งหรือยัง การอยู่กับปัจจุบันและรับฟังความรู้สึกต่างๆของตัวเราเอง จะช่วยให้เราเข้าใจตัวตนอย่างลึกซึ้ง ทั้งยังช่วยจัดการกับความเจ็บปวดในอดีต ยอมรับความเศร้า แล้วเติบโตขึ้นในขณะเดียวกัน ก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่ช่วยให้ก้าวไปสู่อนาคตได้ ทุกสิ่งที่มีความหมายนั้นคือสิ่งที่สำคัญกับตัวคุณมากที่สุด ไม่ใช่กับสังคม ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันก็จะเชื่อมโยงกับแนวคิด HONJOK คือไม่ใช่แค่เรื่องการพักผ่อนอยู่บ้านเพียงลำพัง แต่ยังหมายถึงการทำกิจกรรมต่างๆคนเดียวแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางผู้คน ไม่ว่าจะออกไปดื่ม รับประทานอาหารข้างนอกบ้าน ดูหนังหรือเดินทางคนเดียว ประโยชน์อย่างหนึ่งของการใช้ชีวิตแบบ HONJOK ก็คือช่วยประหยัดเงิน บางทีส่วนที่ดีที่สุดของการทำกิจกรรมต่างๆคนเดียวก็คืออิสระในการเลือกว่าจะไปที่ไหนหรือจะทำอะไรโดยไม่ต้องนึกถึงความต้องการของคนอื่น หรือเงื่อนไขเรื่องของอาหารของใคร อิสระจากข้อกำหนดหรือข้อจำกัดนี่แหละค่ะ เป็นเสน่ห์ของวิถีชีวิตแบบ HONJOK คุณเลือกทำสิ่งต่างๆโดยยึดความสบายใจมากกว่าเหตุผลได้ตลอด และตามใจตัวเองได้ ชาว HONJOK จะเอาเวลาที่ใช้กับคนอื่นมาลงทุนกับตัวเองแทน ของขวัญที่ชีวิตแบบ HONJOK หยิบยื่นให้ก็คือมีเวลาเป็นของตัวเองเพิ่มขึ้น เวลาที่จะใช้ชีวิตให้ช้าลงและหยุดพักชั่วขณะ หากคุณสร้างกิจวัตรที่นิยามช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวของตนเองได้ เช่น ดื่มชาสักถ้วยหรือนั่งที่ไหนสักแห่งหนึ่งเป็นประจำ กิจวัตรเหล่านี้จะกลายเป็นนิสัย ไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย ลองจัดตารางเวลาดูแลตนเอง เหมือนทำบันทึกการนัดหมายบนปฏิทิน ราวกับว่าคุณมีนัดกับตัวเอง ซึ่งสำคัญพอๆกับการนัดหมายอื่นๆ หรืออาจมากกว่าด้วยซ้ำ แล้วกิจวัตรการดูแลตัวเองเนี่ยที่เราพูดถึงมีอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น การอาบน้ำอย่างผ่อนคลายด้วยน้ำมันหอมระเหยที่ชื่นชอบ หรือการอาบน้ำด้วยฝักบัวเพื่อให้ร่างกายสดชื่น สอง เดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติ หรือว่ายน้ำในตอนเช้า พูดถึงการเดินเล่นท่ามกลางธรรมชาตินะคะ นักวิจัยด้านสาธารณสุขพบว่าการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติทำให้เกิดพลังแห่งการฟื้นฟูที่ช่วยขจัดความเครียดและส่งเสริมสุขภาพทางกาย ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและลดความดันโลหิต สาม เลือกที่จะอ่านหนังสือหรือพักผ่อนแทนการดู Netflix จนหลับ สี่ ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น เขียนภาพ วาดรูป ระบายสี หรืองานประดิษฐ์ พอมาพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงการสร้างผลงานไร้ที่ติ แต่หมายถึงการหยุดพักจากชีวิตที่วุ่นวาย แสดงความเป็นตัวเองแล้วจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เช่น การระบายสี กิจกรรมระบายสีจะสั่งการให้ระบบประสาทจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และยังช่วยลดอะดรีนาลีนและคอร์ติซอล กลุ่มฮอร์โมนความเครียดอีกด้วย ห้า นวดผ่อนคลาย นวดหน้าหรือทำสปาเป็นประจำ หก งีบหลับหรือเต้นรำ หรือทำกิจกรรมอื่นๆที่อยากทำในเวลานั้น เจ็ด แสดงความรักตนเองด้วยการเขียนทุกอย่างที่ชอบเกี่ยวกับตัวเอง แปด การจดบันทึกเนี่ย การจดบันทึกเป็นกระบวนการหนึ่งที่ช่วยให้เรารู้จักตัวตนที่แท้จริงยิ่งขึ้น ได้เห็นชีวิตอย่างชัดเจน ได้พักสมอง นอนหลับสนิทขึ้น และรู้สึกปลอดโปร่งกว่าเดิม เนื่องจากการเขียนเนี่ยช่วยให้เราเข้าใจแก่นแท้ของสิ่งต่างๆรอบตัว เข้าใจความคิดต่างๆ และการแก้ปัญหาเป็น ทั้งยังช่วยบันทึกเวลาที่มีคุณค่า และทำให้เราใส่ใจกับเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละวันมากกว่าเดิม ทำให้เรามีส่วนร่วมกับความคิดของตัวเองยิ่งขึ้น การจดบันทึกทำให้ช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวกลายเป็นการสร้างโอกาส สร้างงานมองโลกเชิงบวก และเป็นการบำบัดตัวเองอีกด้วย หรือทำสมาธินะคะ คือ การทำสมาธิเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราจดจ่อกับการทำงานได้เป็นอย่างดี และช่วยให้เรารู้จักตนเองมากขึ้น ทั้งยังช่วยลดระดับความเครียดและความกังวล พอมาพูดถึงการทำสมาธิเนี่ย ก็มีอีกแบบหนึ่งสำหรับอีกจริตหนึ่งนะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเจริญสติ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเจริญสติเนี่ยช่วยให้มีสมาธิและจิตใจสงบ ทำให้ร่างกายและจิตใจเชื่อมถึงกัน จนไม่คิดถึงเรื่องในอดีตหรืออนาคต เราจะไม่รู้สึกกังวลหรือคิดวางแผนใดๆ แต่จะสนใจแค่ปัจจุบันเท่านั้น ดังนั้นการใช้ชีวิตแบบHONJOKต้องอาศัยความกล้า ซึ่งเป็นโอกาสให้เราได้ค้นพบตนเองในภาวะที่เป็นอิสระจากอิทธิพลความคิดอัตลักษณ์ที่สังคมรอบข้างกำหนด ทั้งยังเป็นการสร้างพลังให้ตัวเองอย่างหนึ่ง เพราะสิ่งล่อใจต่างๆจะคอยขัดขวางเราจากการสำรวจตัวเองเมื่อเปิดใจอยู่คนเดียวและยอมรับสิ่งที่ค้นพบ ก็จะเจอคำตอบเองว่าเราจะเป็นตัวของตนเองได้อย่างไร พึงจำไว้ว่ารูปแบบการใช้เวลากับตนเองของคุณอาจเปลี่ยนไปตามช่วงชีวิต ผู้คนรอบข้าง ข้อจำกัดที่อาจเจอ และความสนใจกิจกรรมบางอย่างเป็นพิเศษ ดังนั้นจงแบ่งที่ว่างเพื่อความเปลี่ยนแปลงนั้นด้วย การอยู่ตามลำพังเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน ฟื้นฟู เติมพลังและผ่อนคลาย การร่วมกิจกรรมทางสังคมคนเดียวทำให้คุณได้รู้จักคนใหม่ๆ หรือรู้จักตนเองดีขึ้น การใช้ชีวิตแบบHONJOKยอดเยี่ยมตรงที่คุณเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะใช้เวลาออกไปข้างนอกเท่าไหร่ และใช้เวลาเข้าหาตนเองเท่าไหร่ คุณจะไปไหนหรือทำอะไรก็แล้วแต่คุณเลย นี่คือการประกาศอิสรภาพ เป็นการก้าวออกจากสิ่งที่สังคมบอกว่าควรทำ และความคาดหวังจากคนอื่น จงลงทุนกับคุณค่าของความเป็นอยู่ นั่นคือสิ่งที่ความสงบหยิบยื่นให้คุณ จงยกให้ความสันโดษเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆ ไม่ใช่การปรนเปรอตัวเอง ค้นหากิจกรรมที่สร้างความสุข สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นอิสระที่ได้เป็นตัวเอง และทำให้ผู้อื่นมองคุณในแบบที่คุณเป็นจริงๆ จากที่เราเล่าไปช่วงแรกอะนะคะว่าหนังสือสามเล่มเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจในการสร้าง My Morning Routine ของเราในช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ย พอเราได้เข้าใจถึงแก่นของมันและกระบวนการการมี Morning Routine น่ะ มันทำให้เรามีเวลาเพิ่มขึ้นจากการตื่นเช้า เพื่อมาจัดการกับตัวเองทั้งในแง่ความรู้สึกและร่างกาย ซึ่งมันสัมพันธ์กันจริงๆค่ะ พอข้างในเราอ่ะ มันรู้สึกดี ข้างนอกเนี่ย มันก็มีความสดชื่นแจ่มใสอะนะคะ อีกทั้งเนี่ยยังเป็นตัวช่วยให้เราจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน และทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ย มันเลยทำให้เราเกิดความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็มี mindset ที่ว่าฉันก็ทำได้นี่นา ทำให้เราได้ถามตัวเองจริงๆว่า ต้องการอะไร รู้สึกอย่างไรในตอนนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้วางเป้าหมาย ที่ชัดขึ้นน่ะ จากที่แบบเขียนเป็น สิบยี่สิบ ข้อเลย เราก็เลือกมาแค่แบบ สองข้อที่สำคัญในชีวิตนะตอนนั้นจริงๆว่าฉันจะทำมันเนี่ยให้สำเร็จอะนะคะ เราจึงหลุดความยากลำบากตรงนั้นมาเนี่ย สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือพอคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยก็ต้องพบเจอจังหวะชีวิตที่ยากลำบากเพื่อมาทดสอบ ให้เราก้าวผ่านและเติบโตขึ้น ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดปัญหาของตัวเองเนี่ย เราก็ต้องทำยังไงก็ได้อะคือหาเวที่จะไม่ให้จมดิ่งไปกับปัญหาที่แบบโอ้โหเหมือนเทสาดเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ นั่นแหละเนี่ยแหละค่ะ มันก็คือการสร้าง morning routine เพื่อจดจ่อกับปัจจุบันและให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีคุณค่าในแต่ละวันนะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ที่จะลุกขึ้นมา สู้กับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวเนี้ย เราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่ มีจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป อาจจะดีหรือไม่ดีไม่รู้แหละ แต่ว่าดีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าถ้าไม่ดีเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาในที่นี้เราหมายถึงว่าแบบ ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อดึงตัวเองอะออกมาจากหลุมดำตรงนั้น อย่าไปจมดิ่งกับมันค่ะ จริงๆอะมันมีประตูหลายบานที่เปิดรอเรามาก แต่ว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ยเราคงมองไม่เห็นนะนะคะ เราก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเออได้ใช้ดึงตรงไหนก็ได้ที่มันถูกจริตเอาไปใช้ สร้างพลังกายพลังใจเนี่ยในการสู้ต่อไป แล้วเราก็จะมองเห็นสายรุ้งอะค่ะ หลังจากที่ฝนตกหนักที่สุดในชีวิตนะคะ